สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ Sisaket Channel นะครับวันนี้จะมาทดสอบนะครับจะมารีวิวเครื่องฉายโปรเจคเตอร์นะครับเป็น Mini Projector นะครับที่รองรับระบบ Wi-Fi นะครับมาดูโลโก้ของเขานะครับ เป็นเครื่องที่รองรับระบบ Wi-Fi นะครับก็คือ Wi-Fi Ready นะครับเราสามารถเชื่อมต่อ Wi-Fi แล้วก็ดูคลิปดูภาพยนตร์ใน YouTube ได้เลยนะครับเป็นของใหม่มือหนึ่งแกะกล่องนะครับตัวนี้นี่ครับ ก็จะเป็นด้านข้างก็จะเป็น Image System ก็เป็น แอล ซี ดี นะครับคุณผู้ชมครับแล้วก็มีโลโก้มีอะไรต่างๆเดี๋ยวเรามาแกะกล่องดูกันเลยนะครับ อ่าผมรีวิวคนเดียวมือเดียวนะครับก็จะไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่นะครับถ้าชักช้าก็ อย่าว่ากันนะครับคุณผู้ชมครับนี่ครับเดี๋ยวผมเปิดกล่องมาเลยนะครับ เปิดกล่องแล้วก็ค่อยๆเลื่อนออกมานะครับเดี๋ยวผมจะเลื่อนออกมานะครับ อ่ะเมื่อแกะกล่องเลื่อนออกมาเราก็จะมาดูกันนะครับว่า ภายในกล่องของโปรเจคเตอร์นะครับมีอะไรแล้วก็ได้อะไรมาบ้างนะครับอ่ะเดี๋ยวเอากล่องออกก่อนนะครับ อ่าภายในกล่องนะครับก็จะมีคู่มือนะครับ แล้วก็มีสาย อ่าอันนี้สายไฟนะครับอันนี้ก็จะเป็นสาย เอ วี นะครับที่เชื่อมต่อกับกล่องดิจิตอลทีวีหรือเครื่องเล่น ดี วี ดี เครื่องเล่น Blu-ray ต่างๆนะครับแล้วก็มีรีโมทนะครับคุณผู้ชมครับ อ่าเดี๋ยวผมจะทดสอบเลยนะครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวจะแกะเครื่องออกมา แล้วก็ทำการทดสอบให้คุณผู้ชมคุณผู้ฟังได้ดูกันเลยนะครับ เอาละครับเมื่อแกะกล่องออกมานะครับผมก็จะแกะหน้าตาของตัวปิดเลนออกมานะครับตัวนี้นะครับ เป็นอ่า Mini Projector นะครับของ Unix นะครับ Wi-Fi Ready นะครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวผมจะเสียบสายแล้วก็ทดสอบให้ทุกท่านได้ดูได้ชมกันเลยนะครับสักครู่นะครับเสียบสายก่อนครับ เอาละครับแล้วผมก็ได้เสียบสายไฟเรียบร้อยนะครับนี่ครับนี่ตรงนี้ก็จะเป็นเมนูต่างๆนะครับตรงนี้กดปุ่มโอเคนะครับส่วนในส่วนของตรงนี้ก็คือซอสนะครับก็คือการค้นหาแหล่งสัญญาณตรงนี้ก็เป็นเมนูตรงนี้ก็ปุ่มโอเคหรือปุ่มตกลงอันนี้ก็ปุ่ม กลับนะครับปุ่มกลับนั่นเองเดี๋ยวผมจะพามาดูช่องต่อต่างๆนะครับ ในส่วนของช่องต่อตรงนี้ก็เป็นต่อหูฟังหรือต่อ amplifier ออกแอมลำโพงใหญ่นะครับตัวนี้ สัญญาณ เอ วี in นะครับต่อกล่องดิจิตอลเครื่องเล่น ดี วี ดี เข้าตรงนี้ได้เลยตรงนี้สัญญาณ เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับต่อเครื่องเล่น Blu-ray ต่อเครื่องคอมพิวเตอร์ที่มี เอช ดี เอ็ม ไอ เข้าได้เลยนะครับ ในส่วนของตรงนี้ก็มี ยู เอส บี นะครับเป็น ยู เอส บี ได้สองช่องเลยนะครับ และข้างล่างตรงนี้ก็จะเป็นช่องต่อ วี จี เอ สำหรับต่อคอมพิวเตอร์กับโน้ตบุ๊กนะครับคุณผู้ชมครับอ่ะ เดี๋ยวผมจะเสียบปลั๊กนะครับเสียบปลั๊กทดสอบกันเลยนะครับตอนนี้ พร้อมแล้วก็มาเสียบปลั๊กกันเลยครับ เดี๋ยวนะครับ อ่าเสียบปลั๊กเรียบร้อยครับ เมื่อทำการเสียบปลั๊กเรียบร้อยนะครับคุณผู้ชมก็จะมีสัญญาณเนี่ยเห็นไหมครับสัญญาณไฟติดขึ้นมาแดงๆตรงนี้นะครับให้เรากดปุ่มนะครับเปิดเครื่องได้เลยนะครับคุณผู้ชมครับนี่ครับปุ่มตรงนี้ปุ่ม power จะอยู่ตรงนี้นะครับก็กดเปิดเครื่องได้เลยนะครับผมจะกดนะครับ ผมมีมีรีโมทนะครับแต่ผมไม่มีถ่านไม่มีแบตของรีโมทนะครับก็เลยจะไม่ได้ใช้ก็จะใช้มือนะครับนี่ครับ มาแล้วครับเปิดเครื่องขึ้นมาแล้วนะครับ ตอนนี้ก็เปิดเครื่องขึ้นมาเรียบร้อยนะครับอ่าเดี๋ยวผมจะ เข้าสู่เมนูนะครับเดี๋ยวขออนุญาตตั้งขาข้างหน้าก่อนให้มันสูงขึ้นก่อน ในส่วนของขาตั้งที่จะทำให้สูงขึ้นนะครับมีน็อตอยู่ตรงนี้นะครับนี่มีน็อตแล้วก็หมุนออกมาได้เลยนะครับหมุนน็อตให้มันสูงขึ้นนะครับ อ่าหมุนหมุนหมุนให้มันสูงขึ้นได้นะครับแล้วก็มาตรงนี้อ่ามาดูนะครับเดี๋ยวยังไม่พอนะครับเดี๋ยวยังสูงไม่พอนะครับเดี๋ยวผมจะหมุนออกมาอีกให้มันสูงสูงกว่านี้นะครับ ให้มันสูงสูงกว่านี้อ่าอ่าเดี๋ยวนะครับแป๊บหนึ่งใกล้แล้ว ใกล้แล้ว ปึ๊บอ่าเอาละครับ อ่าสูงพอแล้วนะครับทีนี้นี่เลยนี่ขึ้นมาแล้วนะครับ <coughs> คุณผู้ชมจะเห็นนะครับว่ามันเป็นเบลอๆอยู่นะครับคุณผู้ชมก็ให้เรากดเข้าที่เมนูได้เลยนะครับเพื่อ เพื่อที่จะดูนี่ครับเมนูจะอยู่ตรงนี้นะครับให้เรากดเข้าที่เมนูตรงนี้นะครับเพื่อที่จะดูตัวหนังสือเห็นไหมครับ ตอนนี้มันเบลอไปหมดเลยนะครับเพราะว่าเรายังไม่ได้โฟกัสนะครับเพราะฉะนั้นเราจะต้องโฟกัสภาพตรงนี้นะครับตรงนี้เป็น ตัวที่จะโฟกัสนะครับตรงนี้ตรงนี้เป็นการปรับเขาเรียก keystone ก่อนนะครับตรงนี้แล้วตรงนี้ปรับโฟกัสนะครับตรงนี้ความคมชัดหมุนไปทาง น่าจะหมุนเดี๋ยวหมุนซ้ายมาก่อนเอาหมุนซ้ายไม่ใช่ต้องหมุนขวานะครับหมุนขวาไปหมุนขวาไปเรื่อยๆนะครับนี่ครับ เห็นไหมครับตัวหนังสือมันก็จะเริ่มชัดขึ้นมาแล้วนะครับทีนี้อ่านี่นะครับ ตัวหนังสือมันก็จะเริ่มชัดขึ้นมาแล้วนะครับเอาชัดของเรานะครับคุณผู้ชมครับเอาชัดของเราเลยนะครับ อ่าเดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวผมดูก่อนดูความคมชัดของผมก่อนนะครับ เอาชัดของใครของมันตาใครตามันนะครับ อ่านี่เบลออยู่เดี๋ยวนะครับเอาเอาชัดๆของผมนะครับ ปึ๊บอ่า อันนี้ก็พอได้นะครับตอนนี้พอได้แล้วนะครับเดี๋ยวผมปรับตรงนี้ก่อนนะครับ อ่านี่นะครับตรงนี้ พอได้นะครับเห็นไหมครับมันชัดแล้วเห็นไหมครับ เมื่อสักครู่นี้มันจะอ่านตัวหนังสือแทบไม่ออกเลยนะครับตอนนี้เราก็อ่านออกแล้วนะครับว่าอะไรเป็นอะไรนะครับเดี๋ยวผมปรับใหม่ก็ได้นะครับให้ตัวหนังสือชัดๆนะครับ โอ้โหแจ่มเลยครับคุณผู้ชมครับดูครับ อือหือสุดยอดครับ อ่าเอาชัดๆเลยนะครับอ่ะนี่ครับคุณผู้ชมครับนี่ขนาดผมเปิดไฟนะครับเปิดไฟนีออนนะครับคุณผู้ชมครับสำหรับเจ้า Mini Projector ตัวนี้ตอนนี้ก็ชัดแล้วนะครับคุณผู้ชมครับ เอาละครับเมื่อเราทำการเปิดเครื่องขึ้นมาชัดเราปรับโฟกัสตรงนี้แล้วนะครับปรับ keystone ตรงนี้ปรับ keystone ก็คือให้มันจอตรงๆแล้วตรงนี้ก็โฟกัสตรงนี้เราเห็นตัวหนังสือแล้วนะครับชัดเจนเด่นชัดแล้วนะครับตอนนี้ ทีนี้ผมจะมาทำการเชื่อมต่อกับโทรศัพท์มือถือนะครับให้ทุกท่านได้ดูได้ชมกันนะครับคุณผู้ชมนี่ครับ กับโทรศัพท์เครื่องนี้นะครับเราจะต้องทำการไปที่ อ่าเดี๋ยวผมเปิด Wi-Fi ก่อนอ่า Wi-Fi เปิดแล้วนะครับ อ่ามือถือเปิด Wi-Fi แล้ว Samsung Note สี่ แล้วในส่วนของตัวโปรเจคเตอร์นะครับเราจะต้องเข้าไปที่อ่าลูกศรนะครับเห็นไหมครับ อ่าลูกศรมาทางขวามือนะครับเราก็เลื่อนมาตรงนี้ได้เลยตรงคำว่า Mirage Miracast นั่นแหละครับเห็นไหมครับภาษาอังกฤษ จะนับจากตัวแดงๆนะครับ Miracast เห็นไหมครับ Miracast ตัวแดงๆก็ใช่นะครับสีน้ำเงินก็ใช่อ่ะ เดี๋ยวผมเอา Miracast ตัวแดงๆดูเลยอ่ะกดโอเคไปเลยนะครับมันอยู่ที่คำว่า AirPlay นะครับตัวสีแดงๆ AirPlay นะครับอ่ะผมจะกดโอเคลงไปนะครับปึ๊บ นี่ครับมันก็ กำลังหาสัญญาณนะครับคุณผู้ชมครับกำลังหาสัญญาณนะครับอ่าเดี๋ยวสักครู่นะครับผมจะลองลองเสียบ เสียบเมาส์ก่อนนะครับผมมีเมาส์อยู่ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงนะครับผมจะเสียบเมาส์นะครับ อ่ะเมื่อสักครู่นี้นะครับ ในขณะที่ผมมือไปโดนปลั๊กนะครับมันหลวมนะครับมันสายหลุดไปนะครับก็รอสักครู่นะครับคุณผู้ชมอ่ะมาแล้วครับ อ่ะผมจะต่อเชื่อมต่อกับ Wi-Fi ให้ดูก่อนนะครับอันดับแรกเลยนะครับ อ่าผมใช้เมาส์ไม่รู้ว่าจะใช้ได้หรือเปล่านะครับนี่ผมใช้เมาส์ อ่าเดี๋ยวลองดูก่อนนะครับผมลองลองเสียบเมาส์ดู มันจะได้ไหมนะครับลองดูนะครับ ว่าตัวนี้มันจะใช้กับเมาส์ได้ไหมนะครับเดี๋ยวสักครู่ครับ อ่า เดี๋ยวนะครับลองดูสิเมาส์ได้ไหม อ่าไม่ได้นะครับเพราะว่าเมาส์ไม่ขึ้นเลยนะครับเนี่ยเห็นไหมครับ ผมลองลองเสียบเมาส์แล้วแสดงว่า ยู เอส บี ตรงนี้อาจจะไม่รองรับเมาส์นะครับ เท่าที่ผมสังเกตเดี๋ยวลองอีกรูหนึ่งดูสิ อืม ไหนเออ ตัวนี้อาจจะไม่รองรับเมาส์นะครับตัวนี้อ่าไม่รองรับในเมื่อไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะครับก็เอาไว้อย่างนี้ก็ได้นะครับอ่ะทีนี้ผมจะลองลองเข้าสู่ ตัวมีเดียให้ดูนะครับต่อเชื่อมต่อ Wi-Fi นะครับเราก็กดโอเคไปเลยนะครับปึ๊บ นี่ครับ กด Movie ไปเลยนะครับลองดูซิ This has been removed อ๋อตัวนี้ไม่ใช่นะครับตัวนี้ออกไปก่อนนะครับไม่ใช่นะครับก็กลับหลังมาก่อนกด back กลับหลังมาก่อน อ่ามันจะต้องเป็นตัวโน้นนะครับตัว Miracast สีฟ้าๆนะครับเดี๋ยวผมปรับโฟกัสก่อนนะครับตรงนี้ปรับโฟกัสให้ชัดๆก่อนนะครับ เดี๋ยวปรับโฟกัสก่อน อ่า อันนี้ชัดแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะไปกดที่ลูกศรนะครับ ลูกศรตรงนี้ไปทางขวาให้ไปตรงที่คำว่า Miracast นะครับ นี่ครับตรงที่หนึ่งนับจากตัวสีแดงๆนะครับ นับสีแดงๆก็สองตัวคำว่า Media สาม AirPlay สี่ Miracast นะครับเอาผมจะ Enter ไปโอเคไปนะครับที่ Miracast นะครับ อ่า Miracast นะครับกำลังก็รอนะครับ รอกำลัง Connect อยู่นะครับ มันบอกนะครับ อ่ารอรอ Connect อยู่นะครับ เดี๋ยว ผมจะมาในส่วนของโทรศัพท์มือถือผมนะครับคุณผู้ชมครับ อ้าวผมก็จะมาต่อออกจอนะครับ ในโทรศัพท์มือถือผมก็มาที่คำว่า อ่า เอ็น เอฟ ซี and sharing นะครับ แล้วก็มาที่ Screen Mirroring นะครับ นี่ครับ Lollipop นี่ครับมันเจอนะครับ Lollipop เห็นไหมครับ มันตรงกันเลยนะครับ ชื่อมันนะครับ name ก็ Lollipop นะครับ ตรงนี้ก็ Lollipop นะครับ เห็นไหมครับ มันเห็นแล้วมันก็จะเชื่อมต่อ มันกำลังจะเชื่อมต่อกันอัตโนมัตินะครับคุณผู้ชมครับ มัน connecting อยู่นะครับหน้าจอจะขึ้นคำว่า connecting นะครับ ตรงนี้ก็ connecting อยู่นะครับคุณผู้ชมครับ อ่า นี่ครับ มันสัญญาณมันติ้ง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 อยู่นะครับ security success ตรงโน้นมันมีอ่ามาแล้วนะครับ นี่ครับ อ่า เชื่อมต่อได้ง่ายทีเดียวนะครับ นี่ครับ ผมเชื่อมต่อกับโทรศัพท์มือถือของผมแล้วนะครับ เห็นไหมครับ ตอนนี้ก็เชื่อมต่อกับโทรศัพท์มือถือแล้วนะครับ อ่า เดี๋ยวผมจะปรับโฟกัสก่อนนะครับ มันไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ อ่า เดี๋ยวนะครับ แป๊บหนึ่ง ปรับโฟกัสหน้าจอมือถือเราก่อน เดี๋ยวนะครับ แป๊บหนึ่งนะครับคุณผู้ชมครับ ขออนุญาตปรับหน้าจอก่อนนะครับ ให้ให้ชัดๆเลยนะครับ ปรับโฟกัสก่อน เดี๋ยวนะครับ ปรับหน้าจอมือถือให้ตัวหนังสือมันชัดนะครับ อ่า นี่นะครับ ตอนนี้ก็ชัดแล้วนะครับ ทีนี้มันก็เชื่อมต่อกันเรียบร้อยนะครับ กับโทรศัพท์มือถือยี่ห้อซัมซุงตัวนี้ อ่าผมจะเข้าดู YouTube นะครับ ปึ๊บ เข้าดู YouTube เลยนะครับ ดู YouTube เลยนะครับ อ่า ดูเพลงอะไรดีครับ อ่า ดูเพลงอะไรดี เดี๋ยวก่อนนะครับ อ่า เข้าดูช่องเพลงที่ผม ได้เซฟเพลงต่างๆไว้นะครับ หรือเรากดค้นหาใน YouTube ได้เลยนะครับ ปึ๊บ เพลงใส่ใจได้แค่มองนะครับ อ่ะ ใส่ใจได้แค่มอง อ่า ทดสอบดูนะครับ อ่า นี่ที่นี่เป็นเพลงที่ผมทดสอบอยู่เรื่อยๆนะครับ เห็นไหมครับ นี่มีลำโพงในตัวด้วยนะครับ อ่า เดี๋ยวเร่งเสียงดูนะครับ นี่ครับ อ่า เดี๋ยวเราก็กด next ไปนะครับ นี่ครับ ดูครับคุณผู้ชมครับ นี่ผมเปิดไฟนะครับ เปิดไฟนีออนนะครับ แล้วก็ทดสอบการฉายนะครับ เล่นจาก YouTube นะครับ YouTube จากโทรศัพท์มือถือนะครับ ต่อแบบไร้สายเลยนะครับคุณผู้ชมครับ นี่ครับ ต่อแบบไร้สายเลยนะครับ เห็นไหมครับ เดี๋ยวผมจะไปปิดไฟนะครับคุณผู้ชม อันนี้ผมเปิดนะครับ เปิดไฟนะครับ เปิดไฟนีออนนะครับหนึ่งหลอดนะครับ อ่า ทีนี้ผมจะลองลองปิดไฟนะครับ เดี๋ยวมาดูที่หน้าจอกันก่อนครับ นี่ครับ แอล ซี ดี Projector นะครับ ระบบ Wi-Fi นะครับ ตัวนี้นี่ครับ สุดยอดนะครับตัวนี้ อ่า เดี๋ยวผมจะไปปิดไฟก่อน อ่า ปิดไฟแล้วครับคุณผู้ชมครับ อ่า ดูครับคุณผู้ชมดูภาพนะครับ อือหือ สุดยอดมากครับคุณผู้ชม นี่ครับ ไม่กระตุกเลยนะครับ นี่ครับ ดูเล่นจากโทรศัพท์มือถือนะครับ ออกจอโปรเจคเตอร์นะครับสำหรับเจ้าตัวยูนิคตัวนี้นะครับ สุดยอดครับตัวนี้ครับ สุดยอดจริงๆครับ อ่า ดูเพลงอื่นๆนะครับ อ่า มาดูเป็นคาราโอเกะแล้วกันนะครับ นี่ครับ เปิดเป็นคาราโอเกะ นี่ เปิดเป็นคาราโอเกะนะครับตัวนี้ สุดยอดเลยครับคุณผู้ชมสำหรับเจ้า Mini Projector ตัวนี้นะครับ หนึ่งพันแปดร้อย ลูเมนนะครับ เป็น Mini Projector เชื่อมต่อกับโทรศัพท์มือถือได้เลยนะครับ เชื่อมต่อแบบไร้สายได้เลยนะครับ ตัวนี้ สุดยอดเลยครับ อ่า เดี๋ยวลองดูหนังไทยสักเรื่องหนึ่งดูสิ หนังไทย อ่า ค้นดูหนังไทยสักเรื่องหนึ่ง นี่หนังเรื่องอะไรเนี่ยมาดูกัน อ่า คุณผู้ชมมาดูกัน อ่า นี่ทดสอบดูครับคุณผู้ชมครับ ดูความแจ่มนะครับ ในเวลาที่เราปิดไฟดูนะครับคุณผู้ชมครับ สุดยอดจริงๆนะครับสำหรับเจ้ายูนิคนะครับ ความสว่าง หนึ่งพันแปดร้อย ลูเมนตัวนี้ครับ ดูครับ ฉายกลางคืนแล้วก็ปิดไฟแบบนี้ ยิ่งแจ่มเข้าไปอีกนะครับคุณผู้ชมครับ ฉายได้จอใหญ่นะครับ แต่ผมตั้งใกล้ๆนะครับ ก็เลยได้จอไม่ใหญ่นะครับนี่ครับ ผมตั้งระยะใกล้ๆกับกำแพงนะครับ ดูแสงนะครับที่พุ่งออกมานะครับ ตัวนี้นะครับ Mini Projector นะครับ ต่อแบบไร้สายได้เลยนะครับคุณผู้ชมดูครับนี่ อันนี้ผมเล่นจากโทรศัพท์มือถือนะครับ นี่เล่นจากโทรศัพท์มือถือออกจอครับ ดูที่จอนะครับคุณผู้ชมครับ ดูครับ สุดยอดทีเดียวครับ อ่า ทีนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดไฟแล้วก็มาเสียบแบบ แบบ เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับ อ่า ผมเปิดไฟแล้วนะครับคุณผู้ชมครับ ดูภาพนะครับ นี่ผมเปิดไฟนะครับ เดี๋ยวผมจะมาเสียบสาย อ่า เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับคุณผู้ชมครับ เดี๋ยวปิดมือถือก่อนนะครับ อ่า ปิดโทรศัพท์มือถือก่อนนะครับ ปิดการเชื่อมต่อจากโทรศัพท์มือถือนะครับ ผมก็จะปิด Wi-Fi นะครับ มันจะได้ไม่เชื่อมต่อนะครับ นี่ครับ ผมปิด Wi-Fi แล้วนะครับ ตอนนี้เมื่อปิด Wi-Fi แล้วก็จะออกมาแบบนี้นะครับ หน้าจอเราก็กดคำว่า Return ก็คือตรงนี้นะครับ ก็ออกมามันก็จะมาสู่หน้าจอหลักแบบนี้แล้วครับคุณผู้ชมครับ นี่คือ หน้าจอหลักนะครับ เดี๋ยวผมจะ ทำการเสียบอ่า ยู เอส อ่าไม่ใช่เสียบอ่า เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับนี่ครับมีสาย เอช ดี เอ็ม ไอ ต่อมาจาก กล่อง Android นะครับกล่อง เอช ดี Player นะครับกล่อง Media Player หรือว่ากล่อง Android นั่นเองอ่ะโทรศัพท์มือถือจบไปนะครับ ทีนี้เราจะมาเสียบ เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับ ช่องต่อ เอช ดี เอ็ม ไอ ก็จะอยู่ตรงนี้นะครับมาทดสอบกันเลยครับ อ่ะเดี๋ยวขอต่อก่อนนะครับ เอาละครับ เมื่อเราทำการเสียบสาย เอช ดี เอ็ม ไอ เข้าด้านข้างตรงนี้นะครับสาย เอช ดี เอ็ม ไอ ก็มาจากกล่องตรงนี้นะครับ เมื่อเราต่อสัญญาณมาจาก เอช ดี เอ็ม ไอ เราก็ต้องมากดที่คำตรงลูกศรชี้ไปทางขวานะครับคำว่าซอสนะครับกดไปเลยนะครับ อ่าตรงนี้นะครับซอสอ่ามันถ้ามันอยู่ในหน้าแบบนี้ คุณผู้ชมจะเห็นคำว่าอ่าไหนครับอ่า เดี๋ยวนะครับอ่าคำว่า เอช ดี เอ็ม ไอ เห็นไหมครับตัวสีขาวๆล่างสุดตัวสีขาวๆภาษาอังกฤษเขียนว่า เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับแล้วก็กดลูกศรนี่ครับลูกศรซ้ายขวาขึ้นลงมาทางขวาตรงนี้แล้วก็กดโอเคตรงนี้นะครับกดโอเคไปได้เลยนะครับ ปึ๊บ นี่ครับเมื่อเรากดโอเคมาเห็นไหมครับมันก็จะเป็นโลโก้ของกล่องตัวนี้แล้วเดี๋ยวเราจะมาทดสอบการดูหนังกันนะครับคุณผู้ชมครับ เดี๋ยวสักครู่นะครับผมขออนุญาตเสียบเมาส์เข้ากับกล่อง Android ก่อนนะครับ สักครู่นะครับ อ่ะโอเคนะครับนี่ครับเห็นเมาส์ผมแล้วอ่ะผมจะ มาทำการทดสอบการดูหนังนะครับ ให้ทุกท่านได้ดูได้ชมกันนะครับคุณผู้ชมครับอ่ามาแล้วนะครับ เดี๋ยวจะมาทดสอบการดูภาพยนตร์กันนะครับ เรื่องอะไรดีครับเรื่อง อ่าเดี๋ยวนะครับผมหาหนังที่ผมเคยดูก่อนนะครับ อ่านี่ครับเจมส์บอนด์นะครับเจมส์บอนด์อ่ะเดี๋ยวผมขอปรับโฟกัสมันก่อนแป๊บหนึ่งนะครับ อ่ะนี่นะครับเจมส์บอนด์เดี๋ยวผมเห็นเออไม่ใช่อ่าเรื่องอ่า Fast นะครับที่ผมเคยทดสอบเรื่อยๆนะครับ Fast นะครับ อ่ามาดู Fast แปดกันนะครับ ไม่ใช่นะครับ อันนี้ไม่รู้ว่า Fast อะไรนะครับเมื่อสักครู่นี้ เดี๋ยวนะครับเอาใหม่ เดี๋ยวผมจะให้ดู Fast แปดแล้วกันนะครับใช้เมาส์ไม่สะดวกนะครับ อ่า Fast แปดแล้วกันนะครับใช้รีโมทดีกว่านะครับ อ่าผมจะกดรีโมทเข้าไปแล้วนะครับ นี่ครับมาแล้วนะครับ Fast แปดนะครับเดี๋ยวผมจะเข้าเมนูไปทำการ เร่งเสียงนะครับนี่ครับมันเข้าเมนูได้นะครับ ก็ลำโพงนะครับนี่ครับเดี๋ยวผมจะ กดเร่งเสียงลำโพงนะครับ standard นะครับ อันนี้ balance นะครับ อันนี้โหมด standard นะครับคุณผู้ชมก็กด standard ไว้ก็แล้วกันนะครับคุณผู้ชมครับ นี่ครับ อ่าความแรงมันก็ คงตามนี้แหละครับเดี๋ยวเรามากดเร่งตรงนี้เอา อ่านี่นะครับก็เล่นแล้วนะครับคุณผู้ชมครับนี่เข้าเมนูได้นะครับ นี่เข้าไปเซตเมนูต่างๆได้เลยนะครับในเมนูมันนะครับ นี่ครับคุณผู้ชมครับดูนะครับหนังเรื่อง Fast นะครับคุณผู้ชมครับฉายจากเจ้า Mini Projector ตัวนี้แหละครับคุณผู้ชมครับ ผมก็ทดสอบในการต่อสำหรับมือถือให้ดูไปแล้วนะครับหนึ่งรอบนะครับคุณผู้ชมครับก็ สวยงามจริงๆนะครับคุณผู้ชมครับ อ่าสำหรับตัวนี้ก็ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับสำหรับตัวนี้ก็ขาย สองพันเจ็ดร้อย บาทนะครับคุณผู้ชมท่านใดสนใจก็โทรหาผมได้เลยนะครับ ที่ ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า แปด ห้า หนึ่ง เก้า เก้า แปด นะครับเดชชาติพวงเกตจาก Sisaket Channel ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ